ทุกคนเชื่อปะไอ้คำว่าไม่ซื้อดูอย่างเดียว มันใช้กับญี่ปุ่นไม่ได้เว้ย สวัสดีครับทุกคนผมชื่อเมฆนะ เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมทำคลิปใน YouTube ปกติผมจะทำใน IG ที่จะเป็นแนวตั้งเป็น Reels หรือไม่ก็เป็น TikTok อะไรอย่างนี้ มีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นมาเมื่อ week ที่แล้วไปโอซาก้าเกียวโต พวกแถบคันไซอะครับ ก็อยากจะมาลองทำคลิปพวก Japan Haul ดูว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง ส่วนมากผมจะซื้อเป็นรองเท้าครับ มาดูกัน ชิ้นแรกก็จะเป็นอันนี้ครับ เป็นรองเท้า Norda ครับ เป็น Norda 003 ตัวนี้เป็นสีดำล้วนเนาะเขามีชื่อเรียกว่าสี Pitch Black คือตัว Norda 003 เนี่ย มันก็จะมี Material อะที่คล้ายหรือเกือบจะเหมือนกับ 001 ทุกอย่างเลย ข้างบนพื้น upper เนี่ยเป็นผ้า Bio Dyneema ก็คือมันจะเป็นผ้าถักที่มีความพรีเมียมและมีความทนทานสูง ส่วนพื้นน่ะก็จะเป็นพื้นของ Vibram เนาะ ก็จะเป็นโฟม Vibram แล้วก็เป็น Mega Grip ช่วยให้ยึดเกาะพื้นได้หลาย ๆ รูปแบบ ประมาณนี้ ผมยังไม่มีโอกาสได้ใส่เอง เนื่องจากคู่นี้ผมซื้อมาให้คุณพ่อไปเดิน Book of Plus มาที่สาขาคาวารามาชิที่เกียวโต จริงๆ Book of Plus เนี่ยมีขายทั้งมือหนึ่งและมือสองนะ แล้วผมไปเจอนี้มามือหนึ่งที่มันแบบราคาต่ำกว่าราคาป้ายที่ขายที่ญี่ปุ่นตอนนี้อีกก็เลยต้องจัดมาก่อน เธอเอามาให้พ่อลอง สรุปพ่อไม่ชอบ จริงๆพ่อใส่ได้นะ แต่พอด้วยความที่มันเป็นแบบ slip-on เข้าไปอ่ะใช่ปะพอเป็น slip-on แล้วพ่อเราบอกว่า เออ มันค่อนข้างแน่นนิดนึงเขาขี้เกียจใส่ ก็โอเค ไม่เป็นไรก็เท้าใครเท้ามันก็เดี๋ยวผมเอาไปปล่อย <laughs> ประมาณนี้ครับคู่แรกนี่ครับคู่ต่อไปมาทั้งถุงเลย นี่ Salomon Osaka Shinsaibashi ครับผม ก็ไปได้มาจากที่ช็อปเลย มาดูกล่องกัน นี่กล่องมันเป็นสีทอง ทองอร่าม มันเป็นกล่อง Chinese New Year ครับ ก็จะเป็นตัว S ที่เป็นแบบ เป็นตัว S ที่เป็นงูเลยอะงูเล็กมาเสง เดี๋ยวเปิดกล่องมาดูกันว่าเป็นรุ่นอะไร นี่ครับ เปิดมาจะเป็นตัวนี้ครับ นี่ Salomon Speedcross 3 ครับผม ตัวนี้เป็นตัวพิเศษมีชื่อว่า Dual Aura ก็ชื่อมันก็ค่อนข้างที่จะตรงตัวเนาะเพราะ Dual Aura คือแบบเนี่ยเป็นสีขาวกับสีดำเลย เดี๋ยวให้ดูทีละข้าง เห็นไหมคือเขาจะไล่เฉดสี gradient ตั้งแต่สีดำไปถึงสีขาวเนี่ย ถ้ามองจากข้างบนอ่ะจะสวยมากๆ อันนี้ถ้ามองมุมข้างก็จะเห็นเป็นสีดำคู่เดียวใช่ปะแล้วก็พลิกไปอีกฝั่งก็จะเป็นสีขาว คือตอนแรกผมนึกว่ามันคือคนละคู่กัน แต่จริงๆ คือมันคือคู่เดียวแต่เป็นแบบสี gradient อย่างเงี้ย สวยมาก เออ แล้วคือเขาทำเป็นแบบพิเศษตรุษจีนเนาะ ก็จะเห็นว่ามันมีตราข้างหลัง ไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่า ก็จะพยายาม เอาไปให้ดูกล้องโฟกัสไหม เออ ก็เคยไปลองที่ช็อปไทยมาครับ ก็ราคามันก็จะสูงกว่าที่ญี่ปุ่นแบบแน่นอนอยู่แล้ว แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะที่ช็อปไทยอ่ะเขาไม่ได้มี นี่ครับเขาไม่ได้มีกล่อง พิเศษแบบนี้ ผมก็ไปถามพนักงานที่ญี่ปุ่นมา เขาก็บอกว่าไอ้กล่องเนี้ย มันมีแค่ที่จีนญี่ปุ่นเกาหลี3ประเทศเท่านั้น ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่า แต่ว่าเขาซื้อความเชื่อผมได้ละ ผมก็แบบโอเคจัดเลย จัดมาก่อน คู่สุดท้ายเป็นนี้ครับ เป็น Salomon XT-6 ครับ อ่ะ คือกล่องมันเป็นกล่องธรรมดา ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ช่างหัวมัน โอเค ที่พิเศษคือนี่ครับ Salomon XT-6 ตัว Gore-Tex ครับ เป็นรุ่นกันน้ำนะ นอกจากเป็นรุ่นกันน้ำแล้วก็ยังเป็น collab พิเศษที่ collab กับร้านชื่อ Atmos ครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Concrete Jungle ครับ สาเหตุที่เขาใช้คำว่า Concrete Jungle เนี่ย คือเขา เปรียบ Concrete Jungle อ่ะ เป็นเมืองโตเกียว ซึ่งเมืองโตเกียวก็คือ ตัวบ้านเกิดตัวสาขาใหญ่ของ Atmos เนี่ยแหละครับ เขาก็จะใช้ตรงเนี่ย ตรง mudguard ใช่ป่ะ ตรง mudguard เขาจะใช้เป็นสีเทา แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์สี เหมือนแบบเวลาเราสาดสีลงไปอ่ะเขาใช้เอฟเฟกต์สาดสีมาเป็นสีดำสื่อว่าอันเนี้ยคือปูนคอนกรีต เสร็จแล้วเขาก็จะมีนี่ครับตรง upper อ่ะผมชอบ upper มาก ตรง upper เขาจะทำเป็นสี ม่วงอมเทา เทาอมม่วง หรือม่วงอมเทา เออสักอย่างอ่ะ แล้วก็เป็นไล่สี gradient มา อย่างงี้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  แล้วก็มาเป็นสีออกจะเกือบขาว เป็นเทาเกือบขาว ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรมากเลยชอบแบบ รองเท้าที่แบบไล่สี อย่างเงี้ย เออ นี่เห็นปะไล่สีไล่สี เออ ชอบรองเท้าไล่สีมาก ผมจะบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ เออ ถ้าใครตามมา จากช่องทางอื่นก็จะรู้ว่าผมแบบรัก XT6 มาก ๆ เพราะว่าเป็นรองเท้าที่ผมรู้สึกว่าผมใส่สบายมากที่สุด มีคู่อื่นที่มันเทียบได้ไหม มันก็พอจะมีแต่ผมรู้สึกว่าผมรัก character ของมัน อย่างทริปล่าสุดเนี่ยผมเดินไปเกือบ 29,000ด้วย XT6 เนาะ เรารู้สึกว่าแบบมันไม่สะท้านเท้าไม่ปวดไม่อะไรเลย จริง ๆ พื้นมันอ่ะ มันก็ไม่ได้นุ่มนะ แต่คือมันก็ไม่ได้แข็ง ผมรู้สึกว่ามันเป็นการ balance พอดีระหว่างความนุ่มกับความแข็งที่มันลงตัวมากๆทำให้ผมรู้สึกว่า เออ คู่นี้แหละเป็นคู่ที่ผมเอาไปทุกทริป อันนี้เพิ่งได้มา อันนี้ได้มารอบที่2แล้ว คือเคยขายทิ้งไปรอบนึง จังหวะที่ขายทิ้งไปอ่ะแล้วหามันไม่ได้แล้ว เพราะว่าราคามันสูงมาก ผมรู้สึกแบบเหมือนอกหักอ่ะ เออ แล้วแบบโหกว่าจะหาคืนมาได้เงี้ย อันนี้ก็ได้ราคา resale มานะครับ ก็ จริงๆแบบเออรักมากก็เลยยอม <laughs> อันนี้ได้มาจากร้าน resale ที่โตเกียวครับโตเกียวไม่ใช่เกียวโตแต่ว่าผมสั่งออนไลน์เสร็จแล้วให้เขาไปส่งที่บ้านของรุ่นน้องแล้วก็ผมค่อยไปรับ อันนี้มาอีกทีหนึ่งก็คือรักมากรักสุดๆจริงๆมีรองเท้าอีกคู่หนึ่งมัน XT6 เหมือนกันแล้วก็ได้มาจาก Second Street ที่ ตรงแถวแถวกิออนในเกียวโตเหมือนกันอันนี้ได้มาแบบ ไม่มีกล่องแต่ว่าสภาพดีมากในราคาแบบ 20,000 เยน เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ก็ซื้อมาให้พ่อใส่อันนั้นพ่อเป็นไซส์พ่อครับใช่ต่อไปเป็นอันนี้ดีกว่าก็เป็นเสื้อผ้ามือสองหนึ่งตัวถ้วน คือผมได้มาจากที่ Book of Plus ที่คาวารามาชิเหมือนกับตอนที่ซื้อ Norda นั่นแหละก็คือได้เสื้อ Stussy มาครับก็ ราคามันค่อนข้างโอเคประมาณแบบ เท่าไหร่นะ ประมาณ 4-5,000 เยนมั้งไม่แน่ใจประมาณนั้นหรือถูกกว่าผมจำไม่ได้ ก็โอเคมาใส่ขำๆมันก็เป็นเสื้อผ้าอีกจำนวนมากเลยเพราะว่าตอนที่ผมไปเนี่ยผมแทบไม่เอาอะไรไปเลยเวลาผมไปญี่ปุ่นผมชอบที่จะแบบไปซื้อ GU มาใส่เพราะมันใส่ง่ายแล้วราคามันไม่แพงครับก็ซื้อ GU มาเยอะมาก เดี๋ยวลองหยิบให้ดูทีละตัวผมแขวนไว้ตรงนี้แหละก็หยิบตัวอะไรได้ก็ตัวนั้นก่อน ก็ได้ตัวนี้ครับนี่อันนี้คือเสื้อ GU ที่ collab กับ Undercover ครับมันเป็นเสื้อผ้าคล้ายๆ sweatshirt ครับแต่เป็นแขนสั้นแล้วก็มีแขนที่เป็น double layer อย่างนี้ มีซิปที่ปลายเสื้อด้านซ้ายแล้วก็มี tag ของ Silent Noise Silent Noise ก็คือชื่อคอลเลกชันของ GU ที่ collab กับ Undercover ตอนนี้ครับ ก็จะมีสีดำแล้วก็สีเขียว อันต่อมาก็จะเป็นอันนี้เป็นเสื้อไนลอนครับเสื้อไนลอน zip up แขนสั้น เบามาก อันนี้ว่าจะซื้อมาใส่เป็น layer ยังไม่ได้ใส่ ต่อไปเป็นกางเกงแล้วกันครับ เป็นกางเกงนี่ผมซื้อกางเกงมา2ตัวกางเกงขาสั้นเป็นกางเกง painter ครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันคือ carpenter ที่แปลว่าแบบอะไรนะช่างไม้ปะแต่ไม่ใช่มันคือ painter ที่แปลว่าแบบ ช่างทาสีอ่ะ มันก็จะเป็นกางเกงขาสั้นที่ เลยเข่ามาหน่อยแต่ถ้าอยากใส่สั้นๆก็ดึงเอวขึ้นไป ราคามันค่อนข้างโอเคผมเลยซื้อมา2ตัวคือสีดำกับ สีกากี โอเค แล้วก็ สุดท้ายและท้ายสุดที่ต้องซื้อของ GU ครับ นี่ครับผม Super Wide Cargo Pants คือกางเกงที่ต้องมีทุกบ้านเลยนะ คือเป็นกางเกงคาโก้ขากว้างมากๆที่แบบ คนไทยโคตรฮิต ฮิตจัดอ่ะก็เลยซื้อมา1ตัวสีดำ ประมาณนี้ อ่ะเสื้อผ้าหมดแล้วผมซื้อเสื้อผ้ามาน้อยมาก แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ครับเป็นนาฬิกาแล้วกัน ผมถอดเลยจากข้อมือ อันนี้ครับเป็นนาฬิกาของ Nautica ครับ ผมได้มาจากร้าน Second Street ที่แถวแถวเมืองอูจิ เมืองอูจิที่เป็นเมืองชาเขียวอะ่ะ ก็นั่งรถบัสออกไปประมาณอีก 5 นาทีก็จะถึง Second Street สาขานี้ครับ คือผมมาชอบไปแวะร้านมือสองตามแบบตามนอกเมืองมาก เพราะว่ามันจะมีอะไรที่เราคาดไม่ถึงอยู่ก็คือได้นาฬิกานี้มาก็ประมาณ 7,000 เยนครับ ก็สวยดี เดี๋ยวไปเปลี่ยนถ่าน โอเค ต่อไปเป็นอะไรดีครับ ผมหาก่อนนะ ต่อไปจะเป็นอันนี้ครับPopeye Magazine ครับ เป็น magazine ของญี่ปุ่นนะ ที่มีปกเป็นรูปถ่ายของหัวลำโพงครับ ที่ซื้อมาเพราะว่ามันเป็นหัวลำโพงนี่แหละ มันแบบ feel คล้ายๆไทย collab ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ก็เลยซื้อมาประมาณนี้ มีอีกชิ้นหนึ่งเป็นอันนี้ อันนี้ใส่ถุงกระดาษมาก่อน เป็นจริงๆมันเป็นแค่แฟ้มพลาสติกครับ เป็นแฟ้มพลาสติกที่เป็นลายของรูปปั้นแกะสลักของพระพุทธรูปใน museum ของวัดเบียวโดที่เมืองอูจิครับ คือผมไปเห็นของจริงมาแล้วที่ใน museum อ่ะแล้วคือเขาวางไว้บนกำแพงแล้วก็แบบสวยมากสวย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 จนแบบตอนเห็นรู้สึกว่าเฮ้ยมันขลังจัดเลยอะเราอยากได้แบบอะไรที่มันเป็นแบบเกี่ยวกับรูปนี้มากๆ มาถึงร้านขายของที่ระลึกก็ไม่มีอะไรเลยที่เกี่ยวกับอันนี้ ก็เลยซื้อแฟ้มอันเนี้ยเอามาเดี๋ยวไปใส่กรอบแค่นั้น จะหมดแล้วจะหมดแล้ว รอบนี้ซื้อของมาไม่เยอะจริง ๆ ก็ ต่อไปก็จะเป็นของกระจุกกระจิกเล่นๆ อันนี้ครับเป็นกระเป๋าใบเล็กลายมิกมิคิวครับ จากโปเกมอน จริง ๆ ผมเอามาใส่ AirPods ครับ มันไม่ใช่กระเป๋า AirPods หรอก เนี่ยก็ใส่ลงไปแบบง่ายๆเลย ไม่มีอะไรแค่นั้น อันนี้ได้มาจากที่ดองกี้ที่โดทงโบริครับ ที่โอซาก้าจะมีกาชาปองน้องสองตัวครับ นี่จะมีกาชาปองนี้เป็นมอนชีชีกับแฮมทาโร่ครับ ตัวมอนชีชีเนี่ยน้องสาวผมหมุนมาให้ไม่รู้ได้จากที่ไหน ส่วนแฮมทาโร่นี่ผมได้ก่อนกลับแล้วจากสนามบิน อยากใช้เหรียญ ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็น้องมอนชีชีมัจจะครับ คือไม่ได้ซื้อจากญี่ปุ่นหรอก แค่จะเอามาอวดเฉยๆ เพราะมันอยู่ในพวงกุญแจเดียวกัน มันเป็นครั้งแรกผมก็ค่อนข้างที่จะแบบตื่นเต้นเหมือนกันที่จะทำคลิปยาวเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบครับ เดี๋ยวยังไง หลังจากนี้ผมอาจจะพยายามลงคลิปต่างๆ เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์เกี่ยวกับรองเท้าแฟชั่น หรือเรื่องแบบเรื่องที่ผมสนใจแบบเรื่องถ่ายรูปเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ให้มากขึ้นและถี่ยิ่งขึ้นยังไงก็เป็นกำลังใจและฝากติดตามด้วยนะครับ คือจริงๆทริปนี้ผมแทบไม่ได้ถ่าย footage ตอนที่ไปท่องเที่ยวมาเลย เดี๋ยวสิ้นปีประมาณเดือน 11 เนี่ยผมจองตั๋วไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะไปอีกรอบนึง ก็ครั้งหน้าผมจะตั้งใจถ่ายแหละ เดี๋ยวเจอกัน